สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More ตอนนี้เราก็มีตัว Poco X3 nfc อยู่ทางซ้าย แล้วก็จะมี Mi 10T 5G อยู่ทางขวานะครับพอดีผมมีเจ้า 2 ตัวนี้อยู่ในมือก็เลยจะเอามาลองถ่ายเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่าวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง คือไม่ได้จะเอามาสู้กันนะครับผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังตัดสินใจหรือว่าเล็ง 2 ตัวนี้อยู่นะครับจะได้รู้ว่าสีแล้วก็ความคมชัดเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่เลยตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ที่กล้องหน้า 1080p 30 frame per second นะครับของทั้งคู่เลยก็จะเป็น max resolution ที่มันสามารถทำได้นะครับผมแต่ค่อนข้างแรงเลย อันนี้ผมวนให้ดูนะครับ มาดูการสั่นกันบ้างดีกว่าว่าตอนเนี้ยเดินตัวไหนสั่นกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Poco X3 nfc เนี่ยมันให้มุมมองภาพที่กว้างกว่านะครับ ส่วนตัว Mi 10T 5G เนี่ยจะให้สีสันแล้วก็ความสว่างที่มากกว่านะครับผม แล้วก็การวัดแสงเนี่ยมันจะวูบวาบน้อยกว่านะ โอเค เดี๋ยวเราไปสลับกล้องหลังนิดนึงดีกว่าชึบโอเค ตอนนี้เราก็สลับมาที่กล้องหลังกันหน่อยนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดการสั่นพิเศษนะครับ ลองมาดูกันดีกว่าว่าโหมดธรรมดาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวผมมาเปิดการสั่นพิเศษนะ มาวิ่งให้ดู ตอนนี้วิ่งอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นผมวิ่งอยู่หรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราเปิดโหมดการสั่นพิเศษบ้าง โอเค ตอนนี้ก็เปิดโหมดการสั่นพิเศษแล้ว ลองวิ่งดูหน่อย เฮ้ย นี่ทั้งคู่นิ่งมากเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ผมไม่รู้ว่าเห็นมุมมองเป็นยังไงกันบ้างโอเค ขึ้นบันได นี่ค่อนข้างนิ่งมากทั้งคู่เลย ปึ๊บ มา แล้วก็มาดูวัดแสงหน่อยวูบวาบหรือเปล่า เฮ้ย แสงแดดไป มืด แสงแดด มืด โอเค
โอเคครับผมเรามาดูเรื่องกล้องกันหน่อยดีกว่า ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นของ Mi 10T Pro ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นของ Poco X3 nfc นะครับ กล้องหลักของเจ้าตัว Mi 10T Pro เนี่ยสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด 108 ล้านเมกะพิกเซลเลย แล้วก็จะมีเลนส์ wide 13 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro 5 ล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะถ่าย 108 ล้านเนี่ยเราจะต้องเปิดโหมดพิเศษนะครับผม ซึ่งรูปที่ผมถ่ายแล้วก็มาโชว์เนี่ยก็จะเป็นแค่โหมดธรรมดา ซึ่งใช้เป็นแบบ Combine Pixel นะครับผม เลนส์หลักของ Mi 10T Pro เนี่ยใช้เป็น f 1.69 ส่วนเลนส์ Ultra Wide จะใช้เป็น f 2.4 เท่ากับเลนส์ macro เลยนะครับ เรามาดูในตัวของ Poco X3 nfc กันหน่อยดีกว่านะครับ กล้องหลักของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็น Sony IMX 682 ความละเอียดที่ 64 ล้านเมกะพิกเซลเลย ส่วนกล้อง Ultra Wide จะมีความละเอียดมาที่ 13 ล้านเมกะพิกเซล ให้มุมมองถึง 119 องศาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้อง Depth Sensor 2 ล้านเมกะพิกเซล เท่ากับกล้อง macro เลยนะครับ 2 ล้าน แต่ว่าตัว Mi 10T Pro เนี่ย กล้อง macro เขาจะให้มา 5 ล้านเมกะพิกเซลเนาะ จะเห็นว่ารูปถ่ายที่มี bokeh สวยกว่าเนี่ยจะเป็นของ Mi 10T Pro นะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์เขาเนี่ยจะใหญ่กว่าของตัว Poco ค่อนข้างเยอะนะ
ชน <laughs> มุมมองของ 10T Pro จะได้กว้างกว่านะครับผม <laughs> เพิ่งมาเจอกันเองนะเนี่ย ใจง่ายจังเลยเนี่ย เพิ่งมาเจอใต้สะพาน วิดีโอเลนส์วายนะครับผม ตอนนี้ 50 เฟรม per second ด้านซ้ายจะเป็นของ Xiaomi ด้านขวาจะเป็น Poco จะเอ๋ โอ้โห นึกว่านั่งกบไข่ ก็มุมมองเนี่ยของทาง Mi 10T Pro มันจะได้กว้างกว่านะ อันนี้เป็นเลนส์วาย 0.6 ทั้งคู่
ดูวิดีโอกันไปแล้วเรามาดูความสามารถที่มันทำได้กันหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับตัว Mi 10T Pro เนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง 8K 24 หรือ 30 เฟรม per second ก็ได้นะ ส่วน 4K เนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง 60 เฟรมเลย และถ้าเกิดว่าจะเป็น 1080p เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น 30 เฟรมหรือ 60 เฟรมนะครับผม ส่วนวิดีโอ 720p นี่สามารถถ่ายได้ 30 เฟรมเนาะแล้วก็จะมีโหมด slow motion นะครับ สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด 1080p 120 เฟรม per second นะครับผม ถ้าเกิดว่าดูจากสเปคเนี่ยมันสามารถถ่าย AI ได้ 960 เฟรมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมสามารถถ่ายได้แค่
ชุบ
120 เอง อาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์อัปเกรดนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของ Poco X3 NFC เนี่ยเราสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด 4K 30 เฟรม per second แล้วก็ 1080p เนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง 60 เฟรม per second เลยนะ ก็ทั้งคู่เนี่ยสามารถเปิดกันสั่นแบบพิเศษได้นะครับผม คือแบบนิ่งโคตรอะทั้ง Poco แล้วก็Mi 10T เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้า 20 เมกะพิกเซลนะครับผมแบบนี้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ได้ดูวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายเปรียบเทียบกันไปนะครับซึ่ง 2 ตัวเนี้ยราคามันค่อนข้างห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะอันนี้เรามีอยู่ในมือเฉยๆก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับแล้วก็จากที่ได้ดูรูปภาพหรือว่าที่ผมใช้ถ่ายไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว Poco เนี่ยมันดึงสีมาค่อนข้างเยอะเลยนะถ้าเกิดว่าเทียบกับของจริงที่ตาผมเห็นเนี่ยตัวMi 10T เนี่ยมันจะค่อนข้างตรงกว่านะครับแล้วก็เรื่องของโทนสีนะครับผมจะเห็นว่าMi 10T ก็จะสมจริงมากกว่าตัว Poco มันจะออกแนวมืดๆฟ้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็รูปถ่ายแล้วก็โทนสีต่างๆเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะครับผมแล้วก็ตอนผมถ่ายรูปนะครับจะเปิด Auto AI แล้วก็ High Dynamic Range เป็น Auto เหมือนกันนะครับก็คือก่อนเราจะกดชัตเตอร์เนี่ยเราจะดูก่อนว่า 2 ตัวเนี้ยมัน detect เป็นเหมือนกันหรือเปล่าแบบว่า AI เป็นตึกทั้งคู่ เป็นแมวทั้งคู่หรือเป็นคนทั้งคู่เนี่ยเราค่อยกด แล้วก็ตัว HDR เนี่ยมันเปิดทั้งคู่หรือเปล่าบางทีเนี่ยตัวนึงเปิดบางทีตัวนึงไม่เปิด แล้วก็รอให้มันเปิดทั้งคู่หรือว่า AI detect เหมือนกันนะครับแล้วเราค่อยเอามาเปรียบเทียบกัน จากที่เพื่อนๆได้ดูกันไปนะ ก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยถ่ายออกมาได้คมชัดแล้วก็สวยเหมือนกันเลยนะครับ
Okay.
แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องวิดีโอเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย